นี่ สะพานเฮาแล้วท่าเรือเฮานี่ แล้วแล้วเนาะพี่น้องภาคนี่ แต่ก็ยังบ่สำเร็จ 100% เนาะ ยังสิเอาหินลงอยู่มั้ง เอาลูกหินเอาอันนี้ลง
สบายดี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> สุโขสุคนเด้อ
มันค่าอันนี้เด้ ยังทันได้ เทมั้ง
โอ้ท่านในเทพหมองนี้เนาะ อ๋อ ยังบ่ทันแล้ว 100% เนาะพี่น้องยังสิเทข้างนี้อีกอยู่
มันเทมั้งนี่ก็ได้
นี่
มันขางทำนี้พอแล้ว
งามแน่เลยเนาะ
ทำอัน ลาดสวัก
เออ <laughs> ก็คิดเดียวกันก็ข่อยเด้อ <laughs> ก็ไปจำลาดสว่างทางที่ไปลาดสว่างแถวลาดสว่างเนาะ <laughs> อุ้ยนี่แต่ท่าเรือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเฮ็ดจังซี่เนาะ
อืม
ถ้าบ้านอื่นบ่ได้มีได้แนวนี้
หามันเขาก็เทซื่อ
มีแต่การนะมีแต่เขาเทซื่อๆเทพระดานมันซื่อๆ วันนี้เฮาสิไปตลาดกับน้องเนาะพี่น้อง กับน้อยๆนี่หม่องนี้น้ำก็บกลง ขนาดบกลงนี่ก็โยดชะบ่จักนี่ที่มันพังเข้าไปแล้ว เนาะ นี่ที่ จัก
มันบ่โยนหรอก
โยดเด้อเฮ้ย
แต่ว่าอันนั้น
ถ้ามันแข็ง มันก็ตำดินเขาตำดินเขา มันก็โกนไปข้างในโกนไปข้างใน มันก็สิโยดบ่หลายหรอกโยดข้าวหนึ่งแล้วก็โยดอีกโยดข้าวหนึ่งก็โยดอีก
เนาะ
มันก็โยดหั้นแหละนี่ คันบ่ถมทางลุ่มนี่คันบ่มีห
สิเทอีกิ
น
บัดสิเทตัวนั้น
มันต้องเอาหินมาตำหน้าดุมมันจนฮอดดินพู้นจนฮอดดุมเดิกพู้น ก้อนหินน่ะ มันถ้าน้ำมันเดิกเนาะพี่น้องมันได้ยาก ยาก สิเฮ็ดหั้นนะ อันนี้มันก็เป็น บ้านเราเป็นสร้างแบบสร้าง นำจั่งซี้แหละพี่น้อง บ่แม่นสร้างหั้นนะ จักหน่อยเรือไปตำ ก็แตกก็มุ่นโลดนะ คันบ่เอาหินจั่งซี้มานี่ เอาหินก้อนใหญ่ๆจั่งซี้มาทับหน้าข้างหน้าหั้นสิบ่แตก ไปจอดท่าเรือพู้นเดะ ท่าพู้น เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดภาคนั้นอีกเนาะพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่วานนี้แหละขุดห้อมไว้ซื่อๆนี่เราสิย่างไปตลาดกับน้อง
ไอ้เนาะ มีแต่เทซื่อๆเนาะ
เออ ภาคนั้นหั้นมีแต่เทซื่อๆ ครัวบ้านเราเนาะ เราบ่ได้อันนี้ไปทางครัวเนาะ เอาเรือมาเอามันจั่งใกล้ แล้วก็บ่เสียค่าครัวอีก ให้น้อยๆมานำเพราะว่าให้น้อยหิวของ ข้อยหิวบ่ได้เนาะ อาการก็ไข้ขึ้นแล้วเนาะพี่น้องดีขึ้นแน่แหละ ย่างได้แล้วเนาะ ย่างไปไกลได้ แล้วหั้นนะ แค่มันยังเจ็บแอวอยู่น้อยหนึ่ง ที่เราเจ็บแอวก็ญ้อนอันนี้แหละพี่น้อง ญ้อนมดลูกหั้นแหละบ่ได้เป็นนำแนวอื่นดอก เราได้พักข้อยได้พักผ่อนแล้วก็นอน บ่ได้ยกหนักมันก็เลยเริ่มดีขึ้นเนาะแล้วก็กินยานำ ยาอันนั้นแหละพี่น้องยาตัวข้อย ขายเองหั้นแหละ เราก็กินได้3มื้อเนาะ ก็เริ่มดีขึ้น อะ
มาสิ ไป
อะ สวัสดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่เราสิเฮ็ดคอนเทนต์เงินอันนี้เนาะ เงิน300,000กีบสิได้อิหยังแหน่เนาะพี่น้อง นี่ ไสมันโอ้300,000กีบก็ประมาณ902บาท ไทยเนาะณมื้อนี้เนาะพี่น้องแต่ยอดเงินบ่คือเก่าเด้อพี่น้อง มันสิเปลี่ยนไปแต่ละมื้อบ่คือเก่าเนาะ ไป ย่างตลาดกันน้อยๆแล้วก็
ไปตลาด อะ
ซื้อของมาเฮ็ดอันนั้นแหละพี่น้อง มาเลี้ยงอันน่ะ เพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดทาง
ท่าเซหั้นแหละ เฮ็ดทางเฮ็ดท่า
ซื้อของ สิได้อิหยังเดะมา
มื้อนี้เราสิซื้อปลานิลเนาะพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดนั่นน่ะบ่ สู่เขาเจ้ากินหั้นบ่
ไปซื้อปลาก่อน
อืม ส่ำ2โล
เอาใส่ของโล
อืม อืม
ของมาแต่เวียดพุ่นนี่
เออ ไปซื้อปลาเนาะ อ๋อหาก็ มาอั่นเห็นตลาดได้นี่บ่เคย
น้อยบ่เคยมาย่างตลาดจักเทื่อ
เออ
เอาปลานิล เอา4โล
4 โล
5โล
เอาหาเป็นสองตัวเนาะ แล้วก็สอง
เอา5โลพู้นบ่ เออเอา5โล
โลเท่าไหร่
เอาก็สอง
อ้าว
เอ้า ปลาออกแบบ
ออกเลย
ได้จังไหน
ทางนี้
มันโดดออก
บรรยากาศเนาะ ตลาดนาคาม เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก ก็เป็นตลาดนัดเนาะ คนอาจจะบ่หลายเครื่องของก็สิบ่หลายปานใด
เครื่องของก็แพงแท้ ส่วนมากก็
เดี๋ยวซื้อปลาเมื่อ4 โล
หาโล
ห้าบ่
เอาสี่บ่เอาหา
เออเอาเท่าไรก็ได้คนมาหลายบ่
จักแล้วทุกคนว่าเอาหา
อืม
เอาเท่าไรก็ได้ เอาหาโลหั่นน่ะเพื่อคันนำบ่มีคนเอาก็ไว้กินเอง ยากอิหยัง
ไกลนะ เอาหาเนาะ
อืม มันสิมีจักโต หาหกไป
ซื้อยังเฮ้ย
เออ มาซื้อปลา
ครูแอม สวัสดี
สบายดี
โอ้มาเลาะตลาดคือกันวะนี่
มาเด้อมาตลาดเด้อซื้อปลาเด้อ
อ๋อ ซื้อปลา
เออเอาเลย
หมู่ครูจ้อยเด้อ
ไปเฮ็ดจั่งใด
สิไปเลี้ยง
มาหลาย
ช้างเขาเจ้า
เลี้ยงช้างอยู่ฝากมะขามนี่เด้
เขาเจ้ามาเททางท่า
มาที่หมอมาบ่
อืม
โอ้บ่เฉพาะเห็นปูนมา
เท่าไหร่
แม่นปูนแล้วก็ แร่ทราย เตรียมเทมื้อนี้
เอาปลาลูกกูกัน
ปลานิล
ไปเฮ็ดปลาหนึ่งปลา
ซื้อปลานิล
หนึ่งกิน
ดีเซนใส่เอ็ดเอา เซน
121,000 ได้สิเป็นเงินไทย
121,000 สาว120,000
120,000
400เกือบ500เนาะ
ซื้อน้อยๆ
แล้วมันก็ได้มันเมื่อจะเอา
เออเพื่อนๆจั่งมาเอาซะไปซื้อหยังอีก
ซื้อบักพริกมา
ซื้อบักพริก บักกล้วยเด้
ก็แสนปลายแหละเนาะ
ฮะ
120,000นี่หรอพริกแดง
เห็นบอกกูจะตำหูลูกอะไร มันเป็นหาเป็นตุ่มไอ้
แม่ก็ไปกินเนาะ
เอากูยังว่าได้อ่ะกูบ่อยากกูหัดจะกินมันแซ่บเนาะ
อ๋อ แม่ค้าแล้วนี่
พี่น้อง
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวคน ให้มาส่ง
อ๋อแม่น้องอันเด้เจ้าบ่จื้อเหรอ
เจ้าบ่จื้อโอ้ยเปิดผ้าปิดปากเลยแนว
<laughs>
เออแม่นแต่ว่าเมื่อวานนี่คือสิงามงามมื้อนี้ข้อยบ่จื้อเพิ่น
นี่
เอา
หันมาข่อยบ่ได้ข่อยเด้อว่าเอ้า
เออ
แม่นอีหยังเลยจะเฮ็ด
แม่น้องอันแล้ว
เพิ่นหยังกะลีจะ
เจ้าต้องซื้อซิม
เฮ็ดกะลีโอ้ซื้อซีมเนาะซีมสิ
เอาเท่าไหร่นี่
ขนมมาขายเนาะ
หาอันเท่าไหร่
หกอันหาพัน
เอาหกอัน5,000เนาะ
เอาหกอัน
เอา
อ่ะ
อันนี้หก
เออเอานี่5,000นั่น5,000
เออ
เอ้ยเพิ่นเฮ็ด
อันนี้ห้า
ตัวนี้ก็แม่นบ่
จักแล้วมันมาโอ้พอดี
เท่ากันนั่นแหละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
คนก็ยังบ่จักโกง
อ๋อเขาเอกงเอามาขาย
หมูหวาน
ถุงเท่าไหร่10,000เนาะ ซื้อไปให้อีปานไหม
ถุงเท่าไหร่
คนนี้ คนนี้ขายของบ่เป็นจนสิเข้าโลกนะ
บ่ได้หยำให้มัน10,000
อันนี้หมูหวานเนาะพี่น้อง
ซื้อไปให้สายป่านสแตมป์
บ่นะข่อยบ่ซีมหยังข่อยมันบ่ได้อีกเด้ข่อยเจ็บท้องจะว่า
ฮะ
ย่านได้ไป
ไม่ยากเนี่ย
ย่านได้หลายเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิซื้อซอย
ใส่อยู่บ่โอ้ใส่ใส่ใส่
มีแต่ลูกรอข่อยหั่น
อันนี้เฮ็ดมาจากไทยผู้ใดนี่พี่น้อง
โอ้ลาเฮ็ดมาแต่ไทยพู้นเนาะ
แต่เราฝากมาดี
ตำบักหุ่งจะว่ายังน้อยจนลุกบ่ได้3มื้อมันเป็นแบบว่า
อ๋อ ไป
แต่ว่าพริกดิบของมันบ่มีพริกตัวนี้
<laughs> อ๋อใส่นี่ติ
มาก่อนหยาดมันคุณเขา
<laughs> <laughs>
เอาผักกระเดาของข่อยอยากได้อยู่
ชิมหน่อยติ
เอากะเราบ่คมหรอกครับ
ชิมเบิ่งหะ
บ่ขมบ่
กินแม่
ชิมได้แต่ว่า
ชิมโลดชิมโลด
เบิ่งข่อยสิชิม
เอ้ยมัดวันละพันบ่นี่
เออ
ผักกะเหล่านี่ เอาหามัดซะ
แล้วใส่ถุงไห้
เออ
เอา10 มัดหน่อย
10เลยบ่
นี่เราให้1 2 3 4 5
ซื้อผัก ซื้อถั่วนำถั่วเราบ่ทันได้ใหญ่เนาะ
<laughs> จกสิบ่ใหญ่ดอกน้อยๆ
<laughs> บ่ใหญ่ดอก
<laughs> เพราะมันขี้หลายเพียลงเบิดแล้ว
ถั่วอยู่ แถมหน่อยติ
มาแม่แท้มาเติมมา
เออ
อืม
ยากมาก
เอาผักกะเหลา
มักถั่วอิหยังมักถั่วเขาเอิ้น
มันพอดีแซ่บผักกะเหลา
บ้านเองบ่ตัวอยู่บ้านน้องคามนี่แหละ
อยู่บ้านหนองขามเนาะ
แยกกันบ่ได้บ่ผักกะเดากับบักถั่ว
เนี่ย
ก็สิว่าเปลืองถุงกูนั่นน่ะ
เออ
บ่
บ่แม่น
<laughs>
เปลืองดอกล่ะ
มันตัวนี้ต้มแล้วนะกับตัวนั้นมันเป็นผักสด
เออแม่น ถ้าหาถ้ายังได้พอหอมยังบ่อยู่บ่
บักพริกบ่มีบ่เอาเท่าไหร่
อืม หอมมีเลย
5,000ล่ะ
อ่ะ 20,000 กีบ
โอ้แพงแท้วะ
มีแต่แนวแพงๆพี่น้อง
แพงเบ้ยยังอะไรมีแต่ของแพง
เหลือเงิน100,000แล้วเนาะ
เงินแสนหนึ่งได้อีสังดอกอะไรแต่อันนี้
20,000เนาะเมื่อกี้เนาะ
ตัวซีปานไหนซีโลกับใจ เอาพักยังบ่แม่เอ้ย
เฮาหาซื้อหมกพริกเนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีหมกพริกอันน่ะหมกพริกแดงตกข่อยอยากได้หั้นนะ เอาหยังอีก เอานี่เด้
ซื้อไป
เอาไว้เช้า น้อยสิซื้อกระหยอ บ้านเราเอิ้นกระหยอเนาะพี่น้อง ห่อผักห่อข้าวปุ้นห่อหยังใส่ก็ได้เนาะ
ซื้อว่ากระบุนเพราะว่าปลาสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ไปนึ่ง
เอาไปนึ่ง
เออนึ่งเฮ็ดปลาหมักนาว
ปลานึ่งนาว
เออหมักนาวเออคือลงหมักนาว
เอาไปสู่เขาเจ้ากินเหรอ
แล้วก็หุงข้าว ซื้อหมักนาวซื้อหมักนาวนิดหน่อย
เออ
เออเอากล้วยให้ปานแหน่
วิเท่าไหร่เนี่ย สอง
ป้า12,000เอากล้วยใหญ่
ไหนหก
เอาบ่หมากใหญ่ๆ
อ้าวไปกินเด็ก
เนาะเอาไหม
สิมาเว้านะ
เฮาซื้อบักพริกกับบักนาวเนาะพี่น้องอย่าง กับหอมใหญ่ไปไว้ เออเอาแครอทนำหน่อยเด้อ
เออเอาแครอทเอาจักโลล่ะ
เอาหัวหนึ่ง เอาบักพริก5,000บักพริกต้นนี้เด้อ
ตัวไหนล่ะ
ต้นนั้น เออ เอาบักพริกยากเลยสัก แครอทหัวหนึ่ง
เออข้าวเดียว
ซื้อไปต้มใส่ข้าวให้ใส่ป่าน
กินบ่ไปเฮ้ยคือแม่บักฮัมเฮาหั่นแหละ
เงิน300,000เนาะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ ไป ให้น้อยๆถือเนาะเพราะว่ามันหนักข้อยเป็นคนถ่าย ถือหนักบ่ได้ เอาน้อยๆเป็นคนถือของ เอาเพื่อมาเนาะพี่น้องใครแน่มัน บ่ได้ย่างไกลถ้าย่างครัวให้มันต้องย่างไกลเนาะ อยู่ไกลกันนะ จริงๆเอารถมาก็ได้แต่ว่ามันค่าครัวมันแพงเนาะ ก็ไปกลับมาก็10,000พู้น เราก็เลยบ่ได้เอารถมาเนาะ ตกแล้วค่ะ ลืมปิดกล้องไว้
มันจะถืออยู่นะพี่ เขาเรียกว่าจะใส่อันนี้
ไป มาหอดเทือนแล้วเนาะพี่น้องไป กินใส่อันนี้มาเอา เอ้าในป่านเด้
ของเบิด
ป้าสาบทีบ คือจังมิ้นขี่นางเด้อบ่
โอ้ยน่ะแต่หึงมินและของแนวขีดเอา กินได้เอาได้กินเขาได้อ๋อสบายดี
กินข้าวแล้วล่ะคือไหวแท้
<laughs> ว่าแน่มันอยากนะดอกนะเออเนี่ย
มันเหมือน
เนี่ย มันอยากอ่ะ
เออมาสิมา โอ้
อ่ะ
โห แต่ป่านเฮ็ดเส้นสะคองถีบบ่ถีบบ่แดน ไผสะไปเก็บโลดเด้อ
ยิ้มแน่เด้อยิ้มแน่
ไปเก็บเองเด้อ
ยิ้มแนวนี้แต่ว่านี้
เปลี่ยนใหม่ละ
เห็นว่ายิ้มแดดดี
อีหยังเฮ็ดหน้าหียัง
สบายด
โอ
เออส้บายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องน่ะ
ย
สบายดี
มาพี่ดุมาเบิ่งของพี่มา โอ้จะดังไฟเฮ็ดหยังนี่
ว่าไข่เบิดหมอกเบิดนะ
เอาได้ของกันหลายเติบเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเฮ็ดเมนูผู้หมกกล้วยสายป่านขนม
ได้อีหยังไหน เฮ้ย
แต่ว่ามีแต่แนวกินเด่น บ่มีของกิน
ใช้แนวสิกินข้าวจับอุ่น
บ่ได้มีซื้อบ่ได้ซื้ออิหยังเราบ่มีอิหยัง โอ้สายป่านแกะกล้วยเอง อ๋อ เอา <laughs> พอถิ่มหมากินเปลือก
กินพี่ดูเอาพี่เอาอ่ะแม่ว่าจะเอาหมากแอปเปิลให้เอาพี่คอยกัดได้อลูกเด้อ
แต่ก็ถิ่มหมาลูก
อืม <laughs> คอยกัด
โอ้ว้าวคุณ
แหน่มันบอกกิน
สายป่านมีแต่กัดแนวนี้ กัดแล้วก็คายถิ่มกัดแล้วก็คายถิ่ม มีแต่บ่กัดกลืน
เอาพี่เอา เอาพี่ดูเอา เอาหมากตัวนี้พี่เอา อืม อืมอืมกินแนวนี้เด้อลูกเด้อ อืมอืมยำ
ยำเฮิงๆหน่อยติดุยำมุนๆ
อืม ยำ ยำแซ่บได้
กะ ไหลคองได้เติบเนาะพี่น้องเงิน
อ่านบ๊ายบาย
300,000 300,000กีบกับ900บาท แต่ก็บ่มีของกินดอกพี่น้องมีแต่ผักนี่ติ ขิง อันนี้ก็กระยอมะกล้วย แล้วก็ปลาเบิดเท่านะ เนาะเบิดเงิน300,000กีบ ของกินกับเนี่ยหมกถั่วเป็นประโยชน์ ตัวนี้ใหม่เฮ็ดน้ำจิ้ม บ่มีแนวซื้อแน่นะอยู่ตลาดบ่มีของมาขายปานใด มีก็ขายอยู่มันน่ะเป็นของซ้ำๆกันเบิดซุอย่างหั้นนะ
ได้ของมาขายบ่คะเนี่ย
มาขายก็บ่ดีส่ำนะคนบ่มี
มา
บ้านหนองแห้งบ่มีไผมาอะมาคนเดียวเนาะ
อืม ได้ของสอนมาก
อันนี้แม่ย่ำเดือ ย่ำเดือเขาซื้อกิน
ยามเบียกค่ะเขาจังซื้อเนาะ ซื้อได้บัดยามอันนี้ธรรมดาเขาบ่ค่อยซื้อกินดอก
อืม
บ๊ายบายในลูก ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งสายป่านเด้อว่าสิลูก
อืม บ๊ายบายขอขอบใจเด้อที่เขามาเบิ่งสายป่านเอาขอบใจแน่ลูก ปะมาสิมันกินบัดนี้โผบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
เด้อ
บา ยเก่งหลา
อืมจังจะแต่บัดอืม
ย มี FC บอกว่าอย่าบอกสายป่านซ้ำๆได้เอ้า เอ้า
อืม อ่า
มันขาข้อเลยลูก
มาพ่อเดี๋ยวลูกแม่เอาทิ้งมาโกไอ้เปลือกมันอืม